สวัสดีครับ ก็ วันนี้ครับผมมารีวิวไหมขัดฟันครับยี่ห้อใหม่ที่ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เขียนว่า Smart R Smart-R Mint Wax Dental Floss นะครับ เนี่ยคือผมจะบอกนิดนึงคือปกติอ่ะ เหมือนกับ ฟันผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพอนิดนึงครับ คือปกติอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยรีวิวแล้วยังนะครับ แต่ว่า ไหมขัดฟันที่ผมมาใช้ได้เนี่ย คือหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนผมก็คือว่าต้องใช้ที่แบบว่าเนี่ยอันนี้ของ Big C นะครับ เป็นเส้นที่แบบ เรียกว่ายังไงเดียเส้นเล็กก็ไม่อาจจะไม่เชิงนะครับ ต้องเป็นเส้นนิ่มอ่ะที่เวลาเราใส่เข้าไปที่ซอกฟันแล้วอ่ะสามารถขยับแล้วก็ดึงออกได้ง่าย ผมเคยเจอบางยี่ห้อใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปปุ๊บดึงไม่ออก ถูนี่คือเสียวฟันมีปัญหาเลยแหละนะครับ ก็มียี่ห้อที่ผมใช้ได้นะ ก็มีของ Big C อันนี้นะครับห้าสิบเมตร ซึ่ง ซึ่งตอนหลังๆอ่ะก็เหมือนราคาแพงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งคอนเกต คอนเกตนี่ผมไม่ได้อยู่ในมือ อันนี้ก็แพงอยู่เพราะว่ามันเหมือนกับ ให้จำนวนไหมน้อยนะครับ แต่ที่ผมไปเจอมาล่าสุดอ่ะ พอดีผมไปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เป็นยี่ห้อที่ว่าเนี่ย Smart R Mint Wax Dental Floss ไหมขัดฟัน เคลือบขี้ผึ้งกลิ่นมิ้นท์นะครับ อันนี้ก็เขียนว่า ห้าสิบ เมตรเหมือนกัน ก็แสดงว่าเท่ากับของ Big C อันนี้คือ ซื้อที่ Big C ตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกตอนเมื่อก่อนสมัยก่อนผมซื้อ น่าจะไม่ไม่กล้า confirm นะห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่เท่ากับ เมตรละบาทเนาะใช่ไหม ห้าสิบเมตร แต่ตอนหลังอ่ะมันเหมือนแพงขึ้นหรือว่ายังไงนี่แหละ แล้วผมมาเจอนี่สามสิบบาทอยู่ที่ท็อป ยี่ห้อนี้ เขาลดราคาราคาหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะครับ พอเอามาดูปรากฏว่า เอ้ย เป็นเส้นแบบที่ผมใช้ ใช้ได้นะครับ อาจจะไม่เหมือน Big C ตรงที่ว่า Big C มันจะเป็นเส้นใส หรือเปล่า ใช่ไหมมันดูใสๆกว่านะครับ เส้นเนี้ยของของ Smart R เนี่ย เหมือนเล็กกว่าด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเทียบกันในห้องน้ำให้ดูนะครับ ที่ผมต้องออกมาตรงนี้เพราะห้องน้ำมันเสียง กล้องนะครับ เอ้ย เสียงกล้อง <laughs> เสียงกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดู ถ้าเกิดว่ายี่ห้อเนี่ยยังสามสิบบาทอยู่ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาเพิ่มอีก ผมคิดว่าผมจำไม่ผิดหรอก ผมซื้อสามสิบบาทใช่ไหมตากล้อง
น่าจะ
น่าจะสามสิบบาท ก็คือหลังจากที่ อันนี้พูดซ้ำมาซ้ำมานิดนึงนะครับ หลังจากที่ ของตัวนี้ของ Big C เหมือนดูเหมือนจะขึ้นราคาไม่ใช่สามสิบบาทละ เมื่อก่อนรู้สึกห้าสิบก็แพงละ ถ้าใครเจอ Oral-B จะรู้ว่าแพงมากเลย ถูกไหมครับ ผมจำไม่ได้นะว่า Oral-B อ่ะให้กี่เมตร แต่ก็ไม่ได้ต่างจากพวกนี้หรอก แต่แพงสุดๆนะครับ พวกเนี้ย อันนี้เขาเขียนไว้ made in ประเทศอะไร made in product in China ละ ถูกละ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าจะเขียนว่า made in made in อะไร อิตาลีหรืออะไรพวกนี้นะครับ อิหร่านอะไรพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวพอดก่อน เดี๋ยวไป ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับเนี่ยยี่ห้อใหม่ที่ผมเจอนะ ใครเคยเจอแล้วอ่ะ ดึงออกมาดูนะครับ นี่นะครับ ที่เอาวางบนจานนี้เพราะเดี๋ยวผมจะใช้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียของ อ่ะเราดูของนี้นะครับ ของ Big C นะครับ Big C นี่คือจะไม่เขียนยี่ห้อเลยนะครับ เห็นไหมไม่มียี่ห้อเลยนะครับ ไม่มียี่ห้อแต่ว่าเวลาเราไปที่ Big C อ่ะมันจะมีกล่องอยู่ ดูเส้น ดูเส้นจะเห็นว่าคือเส้นมันเส้นมันจะนิ่มครับเนี่ย นิ่มนะครับ นี่ก็เหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมจะลอง นี่นี่มันมันมันแตกนะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ของของ Smart-R ก่อนนะครับ อืม คือไม่อยากให้ดูเพราะเดี๋ยวรังเกียจกันไง แต่เอาที่ที่หน้าไว้นะไม่น่าเกลียดนะทำได้เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมาเราสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้ อืมนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นเส้นถ้าเป็นยี่ห้อที่มันหนาๆแข็งๆนะดึงไม่ออกแล้วเวลารูดนะ คือวัตถุประสงค์เราอะโอเคเราอาจจะต้องการให้แบบว่าขจัดคราบหินปูนบ้างก็จริง แต่ว่าที่สำคัญอะเราอยากเอาเศษอาหารออกถูกไหมครับ อันนี้ของ Big C อืม Big C ยังนิ่มกว่านิดนึงนะ เท่าที่ลองใช้ดู อืม โอเค ก็คือวัตถุประสงค์อะหลักๆอะเราอยากจะเอาเศษอาหารออกมากกว่า แต่ถ้าไอ้เส้นที่ว่ามันแข็งๆเหนียวๆมากๆ เส้นใหญ่อะมันอาจจะช่วยทำให้เราหินปูนออกได้ก็จริง แต่ว่ามันต้องแลกมากับเสียวแบบดึงไม่ออกใช่ไหมถ้าใครเคยลองดู ก็นี่แหละ เอามารีวิวให้ดูก่อนเพื่อใครที่ชอบชอบใช้แบบผมนะ ก็คือใช้เส้นเล็กนิ่มนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ที่พอจะเล่นได้นะครับ และราคาก็ตอนนี้ก็ถูกอยู่ด้วยนะ ซื้อที่ท็อปนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตโดยที่เขานำเข้าโดยบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลนะครับ เห็นไหมก็ดีนะ น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือนะครับอ๋อไม่ใช่ผลิตให้เฉพาะบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลนี่แต่นำนำเข้าโดยบริษัท Business Alliance Group ครับ อืม นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรู้แค่นั้นเองว่ายังมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมเพิ่งพบเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าคนที่ชอบใช้แบบผมมันน่าจะมีอยู่นะครับ เออยังไงจะเรียกว่าเส้นเล็กแล้วก็นุ่มแล้วก็ดึงออกง่ายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ลองไปหาซื้อใช้กันดูครับ สวัสดีครับ